เรื่องเล่า3นาที สาระดีๆ การเงินการคลัง วันนี้เสนอตอน การอนุมัติการเบิกจ่ายเงินสวัสดิการเกี่ยวกับการศึกษาของบุตร การอนุมัติให้เบิกจ่ายเงินสวัสดิการเกี่ยวกับการศึกษาบุตรของข้าราชการ หรือลูกจ้างประจำ ถือปฏิบัติตามระเบียบกระทรวงการคลัง ว่าด้วยการเบิกจ่ายเงินสวัสดิการเกี่ยวกับการศึกษาของบุตร พุทธศักราช 2560 ให้เป็นอำนาจของบุคคลดังต่อไปนี้ 1. ส่วนราชการในราชการบริหารส่วนกลาง ให้เป็นอำนาจของหัวหน้าส่วนราชการระดับกรม หรือผู้ที่หัวหน้าส่วนราชการระดับกรมมอบหมาย ซึ่งดำรงตำแหน่ง ไม่ต่ำกว่าประเภททั่วไประดับชำนาญงาน หรือประเภทวิชาการระดับชำนาญการหรือเทียบเท่า หรือผู้ที่มียศตั้งแต่พันโท นาวาโทนาวาอากาศโท หรือพันตำรวจโทขึ้นไป 2. ส่วนกลางที่มีสำนักงานในส่วนภูมิภาค ให้เป็นอำนาจของหัวหน้าส่วนราชการ ระดับกรมจะมอบหมายให้หัวหน้าสำนักงาน เป็นผู้อนุมัติสำหรับหน่วยงานนั้นก็ได้ 3. ส่วนราชการในราชการบริหารส่วนภูมิภาค ให้หัวหน้าส่วนราชการผู้เบิกเป็นผู้อนุมัติ เว้นแต่การเบิกเงินสวัสดิการเกี่ยวกับการศึกษาบุตรของหัวหน้าส่วนราชการ ให้ผู้ว่าราชการจังหวัด หรือผู้ที่ผู้ว่าราชการจังหวัดมอบหมายเป็นผู้อนุมัติ 4. หัวหน้าส่วนราชการผู้เบิกบำนาญ หรือเบี้ยหวัด หรือผู้ที่ได้รับมอบหมาย เป็นผู้มีอำนาจอนุมัติ ให้เบิกจ่ายเงินสวัสดิการเกี่ยวกับการศึกษาบุตรของผู้รับบำนาญหรือเบี้ยหวัด 5. การอนุมัติ การเบิกจ่ายเงินค่าการศึกษาบุตรของข้าราชการ ที่ได้รับคำสั่งให้ไปช่วยปฏิบัติราชการ ณ หน่วยงานอื่น ในสังกัดเดียวกัน แต่อยู่ต่างส่วนราชการผู้เบิก หรือหน่วยงานต่างสังกัด ซึ่งยังรับเงินเดือนจากสังกัดเดิม ให้ยื่นขอรับเงินสวัสดิการเกี่ยวกับการศึกษาของบุตร ณ ส่วนราชการที่ไปช่วยปฏิบัติราชการได้ โดยให้ผู้มีอำนาจอนุมัติการเบิกจ่าย ณ ส่วนราชการที่ไปช่วยปฏิบัติราชการ เป็นผู้อนุมัติ ทั้งนี้ ผู้มีสิทธิ์ต้องยื่นหนังสือแสดงเจตนา ขอรับเงินสวัสดิการ แจ้งต่อส่วนราชการที่ไปช่วยปฏิบัติราชการ และเมื่อส่วนราชการที่ไปช่วยปฏิบัติราชการได้รับหนังสือดังกล่าวแล้ว ให้ส่งสำเนาคู่ฉบับ หรือภาพถ่ายหนังสือ ซึ่งมีการรับรองสำเนาถูกต้อง ให้ส่วนราชการผู้เบิกของผู้มีสิทธิ์ทราบด้วย ต่อไปเป็นกรณีศึกษาค่ะ 1. หัวหน้าส่วนราชการผู้เบิกหมายถึงใคร ตอบ หัวหน้าส่วนราชการที่เบิกเงินจากกรมบัญชีกลาง หรือสำนักงานคลังจังหวัด 2. กรณีรองผู้ว่าราชการจังหวัด เบิกค่าการศึกษาบุตร ใครจะเป็นผู้อนุมัติเบิกเงิน ตอบ ผู้ว่าราชการจังหวัด หรือผู้ที่ผู้ว่าราชการจังหวัดมอบหมาย แล้วกลับมาพบกันใหม่ ในเรื่องเล่า3นาทีสาระดีๆการเงินการคลัง ฟังง่าย กระชับ ได้ความรู้ กับกูรูการเงินการคลัง